กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน
สบายดีปาดุ
บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ
ง
แล้วก็กราบสบายดี FC เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็น FC อากอยอาริตาและ FC บ่าวเบนเบิดสุผู้สุคน FC อาเต้แม่ใหญ่เขียว
สบายดีปาดุ ง
มื้อนี้ก็มาส่งปูนให้เจ้าของช่องเพิ่นพี่น้อง
สบายดีปาดุง
ซึ่งแม่ใหญ่เขียวที่ว่าเพิ่นมอบช่องให้บ่าวเบนเนาะบ่าวเบนก็
ไปจงบูนเด้อปาดุงเอ้ย
มา ซอยเพิ่นพี่น้อง
น่ะ
ก็เพิ่นก็บ่มีผู้ชายอยู่ในห้านนะพี่น้องเนาะได้มาก็ได้ซอยพี่น้อง
สบายดีปาดุ
เพราะว่าสิไปส่งสาวพรทิพย์พี่น้อง
ง ดู
จำนวนปูน30สอบพี่น้องสิได้ยกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยินบ่แม่จีเตยจะ
ไปกับลูกชาย
สบายดีปาดุง
สบายดี
ไปจงบูนเด้อพี่น้อง
มาคำถาพออีกเด้อลูกเด้อ
โดย
เออพอสิไปยอปูนแป๊บหนึ่ง อ๋อก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องรอแต่ไปส่งพี่หน่อย ปูน30สอบพี่น้อง โดย ไปลูกไป
บาลีปะดู
โอ้ยเก่งมาเลยลูกชาย
น่ะ
อัดเขาลูกประตูนะ
ฮะ
ดึงเขาลูก
แห้งบ่
เออดึงแห้ง
อันฮะของเจ้าเด้อ
ผู้จกตัวผู้ลูก เออดึงเขา เก่งมาก
เยี่ยม
เยี่ยมลูก ไปจ้ะ
เดี๋ยว
ส่งพี่น้องเลย
เรียบร้อยแล้ว
อาเต้ร้านทรายกับท่านลงมาสัมพี่น้อง ปกติร้านทรายสิไปสั่งไปส่งน้ำพี่น้อง
ถามอาเต้ก่อน
ไปส่งน้ำ
โอ้ยถามอาเต้ก่อน
บ่อาเต้บ่มาลูก
อาเต้คือบอกว่า
มันก็มาฮอดบ้านสาวพรทิพย์พี่น้อง ที่มาส่งปูนให้เพิ่นเนาะ
บ่แม่นตายอุอีกแล้ว
ปูน 30 สอบก็สิหาช่างแล้วพี่น้อง ยกนำพี่น้อง
บ่แม่น
โดย
เดียมาปะดู
โดย เก่งลูกเก่ง
ไปจูบ
อ๋อ ผู้เจ้าเพิ่นไปใช้ เจ้าของเฮือนเพิ่น
ฮะ
เจ้าของเฮือนไปใช้
นี่มันบ่ยังสุดละ
พอดีปรับแล้วเนาะ โอ้ย พอดีเป๊ะเลย หาเหือหาแฮงนำหน่อยเด้อ ยกผู้เดียวบ่ไหว
เขาระบาด
เออ บ่ยาก บ่ยาก เดี๋ยวเคลียร์กับเจ้าของเพิ่นให้เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเคลียร์กับเจ้าของเพิ่นให้
โอ้
เอาลงเป็นแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ ก็ขอบใจอาวเพิ่นเนาะที่ยกซอยทั้ง 30 สอบพี่น้อง คันมาผู้เดียวบ่ไหวพี่น้อง ประมาณอยู่ 2 ชั่วโมงสิแล้ว เพราะว่าพื้นมันต่ำพี่น้อง ยกก็สิเจ็บแอวพี่น้อง พอดีเขามานี่เลย มาส่งเจ้าของ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สาวพรทิพย์พี่น้อง
กำลังสิไปโม้บุญอยู่หน้าโมงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ เลยเลย
รอเพิ่นมาส่งปูนเนาะ
30 เต็ม
กระเทินสิปูกะโลเลยผัดบ่มีปูน จำเป็น ก็เลยสั่งเอามาก่อน
ทรายได้พอบ่ใส่ทราย
มาผัดเพิ่นเผาอยากเฮ็ดเนาะ ช่างเพิ่นเผาอยากเฮ็ด เผาอยากแล้ว
แม่นเลย ฮอดสิลงไฮ่ลงนาเลย
แม่น กับย่านมันบ่ทันบัดเดือน 6 นี่แหละ
อ๋อ
มันบ่ทันขึ้น
สิขึ้นเดือน 6 เลยบ่
แม่น ขึ้นเอามื้อเอาวันเดือน 6
อ๋อ
สิให้มันแล้วอันนั้นคือผัดอัน ให้มันผ่านเดือน 6 ไปผัดมันกับปีหน้าพู้นแหล้วเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดให้มันแล้วว่าช่างว่า
หมอสิลงไฮ่ลงนาแล้วก็บ่ติแล้ว ช่างก็เตรียมสิลงนา
แม่น
แต่นี่ก็หาก็ยังหาก็มาแต่บ้าน
โดย
บ้านแม่นบักหำ บ้านโพนเดือพู้นแหละ
บ่ทันได้มีงบดอกเนาะ หากช่างเพิ่นอยากแล้ว ก็เลยจำเป็นเอามาให้เพิ่นก่อนซะ หาให้ทีหลัง
บ่ยากดอกยายเขียว เพิ่นใจดีดอกยายเขียว
อยากเฮ็ด ก็เอาฝุ่นเอาหยังลงไฮ่ลงนาเพิ่นว่า
แม่นแล้ว หมอสิลงไฮ่ลงนาเลย
เพิ่นสิฮอดยามนาแล้วเด้ เตรียมสิเอาฝุ่นเอาหยังลงนาแล้วเพิ่นก็เลยฟ้าว เฮ็ดแนวใดแล้วว่าจำเป็นแล้วว่าก็เลยเอาก่อนซะว่า
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางใน เป็นด้านในพี่น้อง
ก็โรยยังแล้วอันนี้ ผ้ามันสีก็ได้ ด่วนเลยเนาะ
แม่นแล้วด่วน มันฝนตกแล้วมันแฮงคือ
ฝนตกมาแต่ได้มันแฮงคือ
แฮงคือยามสิลงนา ดูไปเลย
สบายดีป้าลุงแม่ลูกหลาน สบาย
สบาย สบาย สบาย
โอ้ย เก่ง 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 สิได้เมือปาได้บาดนี้ ลูกชายก็ไห้แล้วอยากเมือเลย
โดย โดย โดย
โดย โดย
ขอบใจหลายๆ
ขอบใจคือกัน ขอบใจคือกัน โดย โดย ไป พ่อพาเมือลูก พ่อยังเว้าเวียกอยู่ลูก ไป ไป ไปทำฮ้อนติ ไปเมือเลยพี่น้องบาดนี้
อยากกินน้ำ
โอ้ เมือยังกินลูก เมือยังกิน พ่อบ่ได้ถือมาเลย ไผสิจักว่าไผอยากน้ำเนาะ มาก็พอดีมาฮอดฮ้านแล้วพี่น้อง ก็มาเจอฝรั่งน้อยคือเก่าพี่น้อง โอ้ เพิ่นมาซื้อหยังพี่น้อง ฝรั่งน้อย โอ้ อุ้มอยู่พุ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิจอดรถจั่งสิเข้าไปถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องเวกติดตะปูขายพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ฝรั่งน้อยมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห อะไรจ๊ะ
สาวออสเตรเลีย
สาวออสเตรเลียบ่นี่ เอ้ย ฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยมาอยู่ลาวบ่ สีผมมันนะ กะสิใหญ่มากกะสิสีคือเก่าเลยเนาะ บ่หาแต่ย้อม ทำสังสีซอย ปาโต้ อยู่ห้าแผ่น
6 เมตรกะ
แล้วพี่น้องเอ้ย หม่องแม่น้องแว็กทำงานก็บ่อนนี่แหละ แต่ว่าบ่าวเบนก็บ่ได้มาทำนำดอกพี่น้อง มีแต่เพิ่นมาเฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเบนบ่ได้มาเฮ็ด เพราะว่ามันค้าขายก็บ่ทันดีปานใดพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่าวเบนก็ยังไปๆ มาๆ กลับไปเฮ็ดสวนนำ แล้วก็กลับมาซอยทางนี้นำพี่น้อง แล่นไปแล่นมาพี่น้องเอ้ย คนผู้เดียว
ขายเครื่องพี่น้อง หาสิลุกออกมาแต่ลุกจากไข้
เป็นไข้พี่น้อง มามื้อน่ะกลางคืนพี่น้อง มาฮอดบ้านย่าพอดี 8 โมงกลางคืนพี่น้อง มื้อมาจากบ้านโพนเดื่อ
ผ่านฝนมาพอดีไข้แตก มาฮอดบ้าน
หาก็สิลุกได้พี่น้อง วานนอนจมอยู่เบิดมื้อวาน
ขายเครื่อง
พี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮามาส่งปูนแล้วนะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นฮ้านของยายเขียวพี่น้อง ประมาณนี้ แม่น้องแว็กหม่อง แม่น้องแว็กขายเครื่องอยู่ในหม่อง ก็มันก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนเห็นบินเป็นสุขเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็น FC อาคอย อาริตา เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็น FC อาเทพแม่เขียว บ่าวเบนคือเก่าเนาะ ฮักแพงคือเก่า เบิดสุผู้สุคน สู่หม่องสู่บ่อน ว่าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม กราบสบายดีพี่น้อง